ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องเฟิร์นด้วย น้องมูน รามกลับมาแล้วนะ อีก10 นาทีรามได้เลย เดี๋ยวเผื่อช้าแกจะได้ดึกไม่เกินเวลาเขา ตัวออกเหมือนเดิม
มาย้อนมา
ฮะ
เก่า
มาใช่ไหมเอาโอเค เบลคิดทางเลยให้ ที่เบนเทียนหัวเลยลูก
เรื่องอะไรครั้งเก่าใจลุงคิดอยู่วิตกแล้วพาลงหลงเรื่องข้างหลังกังวลกังวลระวังวุ่นวาย
ใส่จุกเหรอเคียนหัวก็ได้นี่เด็กอ่ะเป็นไรอ่ะ เด็กอยู่แล้ว
ก่อนมันเล่ามาหมดแล้ว ความจริง
น้องมูลสรุปของแม่ไม่งงใช่ไหม ของแม่มีพี่อุมาเพิ่ม15นับไปแล้วใช่ไหมคะนับไปแล้วใช่ไหม ก่อนพี่อุจะเม้นน่ะของแม่มี85ถูกไหมแล้วก็พี่อุมาเพิ่ม15ใช่ไหมคะถูกไหม เป็น101เนาะแล้วก็ของน้องเฟิร์นอีกเป็น110ถูกปะ โอ้ยเอมนั่งเฉยๆดิ ไม่งั้นไม่แต่งแล้วนะไม่งั้นแม่ไม่แต่งแล้วนะ
แม่มันไม่นั่งไม่ได้
ก็บีเอ็มก็นั่งดีๆสิแม่เจ็บไปหมดแล้วเนี่ย คือถ้าจะแต่งหน้าก็ต้องนั่งเฉยๆไม่งั้นจะไม่แต่งให้แล้วนะ ขอบคุณค่ะใช่มานีไหมเนี่ย หรือว่าไม่ใช่ สู้ๆนะพี่นิว
ป้ามีนมนะ แต่ว่าแต่งหน้าก่อนแล้วค่อยกิน หน้าก่อนแล้ว
พี่เอ็ม
แต่งหน้าก่อนแล้วค่อยกิน
เอาไงเอาไง
หน้าก่อน
ครับ
หนูเครียดหัวนะครับ
ครับลูกเขียนได้ไม่เป็นไรหรอกเอกอยู่แล้ว
เราก็ ทำบุญแล้วก็มาเตือน นะก็มาเตือนกันนะว่า สร้างบุญงามความดีแล้ว บารมีจะค้ำจุนของเราไหม วันนี้หลวงพ่อวันนี้ วันนี้น้องชาวไทยพุทธ ของเรา ก็ลูกหลานกันเข้ามาแสวงบุญ มาบรรทุกสอบบุญเข้าไปสู่ด้านในได้เลยนะลูก เอาจะที่ลูกหลานนะลูกนะ โอ้แม่นะจะที่ลูกหลานนะแม่ ยกมือนะลูกยกมือนะ ก็ขออนุโมทนา นี่แหละครับ
ร้องก่อนเพราะๆนะร้องชัด
เราก็ มีหลายอย่างด้วยกัน จะเป็นธูปเทียนทองหรือว่าถวายสังฆทาน ใส่บาตรรับประทานวันเกิดตักบาตรแล้วแต่ เราพระพิฆเนศประพรมน้ำพระพุทธมนต์ ฉันก็ตั้งใจว่าปีหนึ่ง เราก็จัดไว้ที่ญาติพี่น้องและมีอาจารย์ ถ้าถูกภาษาบาลีเราก็ภูมิใจโอ้โห คนสวยเดินยิ้มกระจายลูก ดีลูกดีแล้วแหละผู้หญิงจะทำบุญสวยตลอดชีวิตเลยนะ
ๆมีพี่ๆ
ทำลูกเลย
ป้าป้า
สร้างบุญแล้วเป็นเรื่องดีใจของดีเลย ขออนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลจ้ะ ลูกเรียนทองอยู่ทางนี้ได้เลยนะ อนุโมทนาลูกสาธุสาธุนะ นี่นะครับ
วิชา
ความดีอยู่ที่ไหนความดีอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นแหละ
หนึ่ง บุษบา หลวง
ไม่ใช่ทำตัวเราทำความดี
เป็นจันทร์
ก็วันนี้เรามาสร้างความดีเราได้ความดี
ที่ได้
ทุกอย่าง
รำเพลินสุขซึ้ง
ที่เราจะต้องทำ
หน้าฉัน
เพื่อตัวเราแล้วก็ครอบครัวของเรา
ไม่รักเรือนตัว
ทำให้แม่ต้องนอนเสมอไป
ไม่เพียงแม่เพียงแม่
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ก็แม่เสร็จเนี้ยสิ
เวลาเช้าเข้ามาอยู่เนี่ย
แต่ต้องตั้งใจร้องเพลงให้แม่ฟังเพราะๆสิ
อาสมบัติของเรา
ร้องได้ปะ
เพลงอะไร
ขอโชคดีโชคดี
ก็เพลงเพลงเลยร้องอยากร้องเพลงอะไร
ขอรวยขอรวยนะ
ฮะ
เอา
เจ้าข้าเอ๋ยอะร้องดิ
ลาตลอด
เจ้าข้าเอ๋ย เข้า ตาเสน่หา ของเธอ
แม่วันนี้หนูใส่สูทมาเหมือนแม่เลย ไม่ได้
ให้น้าแบงค์ดูยังไงวันนี้ใส่สูทหล่อมาแบบน้าแบงค์อะ เสร็จแล้วมาค่ะปากเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าอยู่เฉยๆแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว โอ้
ไม่ลืมปัดแก็บ
ปัดแล้วอาปาก ยิ้มยิ้ม ปิดปากดิ เวลาไอให้ปิดปาก ยิ้มดียิ้มดี เอา ยิ้มอีก ไม่ได้รักเรื่องที่ น่าชัง ไปได้
เคสั่งบอกให้กูสักสองอัน
เสร็จแล้ว
ไม่ไหวแล้วปวดหลังมาก
พี่สาวสวัสดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนดีใจไหม ทุกคนดีใจกับแม่ไหมคะ บีเอ็มแต่งหน้าเสร็จแล้วทุกคน ทุกคนดีใจไหมคะ <laughs> บีเอ็มแต่งหน้าเสร็จแล้ว วันนี้เรื่องศึก สายจุดจุดจุดภาคสอง บางคำมันพูดไม่ได้เนอะเดี๋ยวโดน อ่า เขามาดูน้องบีเอ็ม บีเอ็ม <laughs> สวัสดีครับก่อนครับ พี่แอนพี่ปอยอ่ะตื่นมาช้าอุตส่าห์ใส่ชุดหล่อมา วันนี้เขาใส่สูทมานะ เขาบอกที่บ้านว่าแม่พี่ปอยก็ต้องกรี๊ดหนูแน่เลย นี่โชว์เลยใส่สูทชมพูบนชมพูล่างนะวันเนี้ย เขาบอกว่าพี่ปอยต้องกรี๊ดเขาแน่วันเนี้ย
แม่หนูไม่ได้พูดมา
อ้าวมีที่นี่มีลูกในรางป้ามี ในรางป้ามีครับ
รังฟ้าสีอะไรอ่ะ
ถามป้าอ้าวให้ป้าเคียนหัวเลยลูกไป พี่ป้าเขาจะลำแล้วให้ป้าบอกป้า
หิวก็มาเอานะขนมอ่ะ
สวัสดีนะคะฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ
หิวก็มาเอา
อันนี้เป็นอีกช่องหนึ่งของแม่นะของแม่เฮนนะคะส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็คือจะย้ายมาเล่นช่องนี้นะคะ แต่ว่าช่องเก่าก็อาจจะมีลงคลิป แบบสตอรี่บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค พรุ่งนี้นะคะใครที่ว่างนะคะช่วงบ่ายนะคะ2 โมงบ่าย 2เป็นต้นไปนะคะ